อัญญาส่งจุ๊บให้มามีหน่อย
ไม่เขามองพี่เขาอยู่ว่า
ส่งจุ๊บให้มามีหน่อย
กล่องนี้ของพี่พีไหม
ส่งจุ๊บ
น้องพีมาทางนี้ลูก
เจ็บเลยเธอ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 เจ็บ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 
เขากำลังมองอยู่ว่าคนนี้คือใคร
เขารู้เรื่องมากเลย
ใช่
ข้างนี้
เจ็บ
เจ็บนิ้วเหรอเจ็บ
เจ็บเจ็บ
แล้วยุ่งไปทุกเรื่อง
น้องพีไปหาพ่อพ่อสิ
เราไม่ถึง
โอ้ใส่อีกแล้วอ่ะ
ไประวังเหยียบแครอทนะเดี๋ยว
ไม่เอาออกไม่เอาชิปออก
อืมดีมากลูกเอาชุดออก
ชุดออกเลยครับ
อ๋อเหนียว
แต่ว่าไม่มีเรามีเราเราไม่ใช่ชุดเพราะว่าเราไม่ให้ยุงกัดเราพี
อ๋อ ถ้าใส่ชุดหนาๆยุงไม่กัดใช่ไหมครับ
เรามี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 ก็ พอยุงจะมากัดเรามีใช่ไหมเรามีก็ยกโล่เราพี
โอ้กันไว้เหรอลูก
ใช่
โอเค
เรามีเรามีแล้วแล้วพอ ยุงมาหาเบบีเบบีก็ก้างโล
โอ้โหก้างโลเลยเหรอลูก
ใช่พี่ก็ช่วยเราพี
มีคนบอกว่า วันนี้มาสายสปอร์ตนะอุ๊ Star Party ขึ้นแล้วทุกคน ขอความร่วมมือใครอยากส่งดาวส่งมาตอนนี้เลยนะครับว่าไงครับ
มันลิสคา เราออกไปข้างนอก
คุณหนึ่งจาง คุณซานาว คุณแนนซี่ ส่งมาหนึ่งร้อยดวง คุณหนึ่งจางส่งมาห้าสิบดวง ขอบคุณครับผม
ไม่ได้ออกไปข้างนอก
เดี๋ยวเราจะไปฉลองวันพ่อกัน เพราะแต่ว่าพรุ่งนี้เนี่ยเรามีอีเวนต์นะครับ ทุกคน เมื่อกี้เราประกาศไปแล้วว่าเรามีอีเวนต์นะวันพรุ่งนี้ใครว่างอยู่แถวพระรามเก้านะครับ มาได้ที่เซ็นทรัลพระรามเก้าเจอกันได้เล่นด้วยกันเลย
สรุปว่าคือพูดเลย
หรอ ไม่ใช่ ทุกคนเหลืออีกสี่นาที กับการทำ Star Party ดึงอุ้ยโอ้โห ไอ้บ้า โถพอไปถ่ายตอนหนูกำลังอึ๊บ
เบ่งเอาเลยบอกแล้ว ไม่เป็นไรบอกสิ
I'm sorry ลูก I'm sorry
หน้าก็เหมือนพี่ทีตอนเด็กอะ
น้ำพริกหอยลายอร่อยค่ะ มาเป็นตัวตัวๆเลยคุณต่ายบอกใช่แล้วครับ น้ำพริกเหลอเลอะอร่อย
หน้าออก
คนนี้ลูกสาว อืมเป็นไรลูก หนูทำไมหนูนิ่งขนาดเนี้ยลูก
อัญญาหนูจะอื้ออ่ะ
อัญญาอื้อเหรอ
ใช่
อัญญาก็อื้อเหมือนกันเหรอ
ไม่ออก
อืมโอเค มาเลย Star Party ของเราเหลืออีกสามนาทีว่าไงลูก
ยกโลก
You have two shields. Wow.
I have to Go away the mosquito.
โอ้
อืม
Dobby, Dobby,
นี่ให้เขาดูซิว่าเธอเป็นอะไร
Dobby.
นี่ ดูซิ
อ้าวทำไมแขนขาดแล้วสไปเดอร์แมนแขนขาดแล้วป่ะ
พี่ทีมีไหมลูก ว้าวพี่ทีก็มี โชว์ให้พ่อดู
ไม่ที่เป็นไอ
อุ้ยสองข้างเลยเหรอแต่โชว์ให้พ่อดูก่อน
ครึ่งทางทุกคนตอนนี้เหลืออีกสองนาทีครึ่ง
เราไม่มีแต่หานะปกติเราไม่เราไม่มีแต่หา
เราจะทำสำเร็จหรือเปล่า
โอ้ย
เป็นไรลูกสาว
อะไรอะลูก น้องพีเป็นอะฮักอ่ะให้พ่อดูให้พ่อดู
สองนาทีครึ่งครับผมคุณพรทิพย์ส่งมาสี่สิบดวงมาไง
เป็นอะไรลูก
หุย
อ่าลูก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 
เท่จังเลยนะ
ตอนนี้บ้านเนี่ยฮักมาก
เราไม่ต่อต่อต่อ
เขาอื้อไม่ออกไงเขาเลยแบบ
ยุงมันอยู่ข้างนอกเหรอ
เยอะไหมยังเยอะไหมอยู่
มามีต้องช่วยแล้วล่ะ
มามีมามี มามี
หนูเคยหนูก็เคยอือไม่ออกลูก
จริงเหรอ
กินอะไรดีอ่ะ
คุณ คุณนัท นัทพาณภาพัฒน์ส่งมาเก้าสิบเก้าดวงคุณเปียโนส่งมาสิบดวง คุณธนพรส่งมาห้าสิบดวง
แต่ไอวาออกแล้วนะ
Look at speed. Look, Daddy, look.
คุณนิชาพัฒน์บอกว่าช่วยพ่อพ่อเล่นเกมหนึ่งพันดวงเย
ดูดูนะ ดูนะ ดูนะพ่อดูนะ
้ ครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับก่อน
ขอบคุณครับผม
เออ what's that?
อยากเห็นหนูไว้ผมยาวแล้วลูก ไอวา เราทำสำเร็จแล้วครับเราได้ Star Party แล้วเย้ วันนี้ถือว่าทำสำเร็จคุณโออัมพาพรส่งมาห้าสิบดวงครับผม คุณวารุณีส่งมาเก้าสิบเก้าดวงครับ ส่วนพี่ทีนี่ก็คือเพิ่งได้แว่นดำ <laughs> ว่ายน้ำมาใหม่ก็คือ อืมไปเลยมามีพาอัญญาไปช่วยแล้ว พาไปเข้าห้องน้ำ
ไอวาเอาไหมคะ
คุณการกำมลส่งมาหนึ่งร้อยดวง
ฮัลโหล ฮัลโหล คนนี้เดี๋ยว
เมื่อวานนี้มีรายการที่เราไปสัมภาษณ์ตั้งสองรายการ on air ด้วย ใครได้ดูมั้งครับมีรู้สึกจะมีของพี่วูดดี้อันนึงแล้วก็ของอาต่อยรายการ Today Show ได้ ของพี่วูดดี้เป็นรายการ Woody เอฟ เอ็ม Woody เอฟ เอ็ม ครับผม คุณอนงนาถบอกเจอกันพรุ่งนี้อ่าประชาสัมพันธ์อีกทีพรุ่งนี้เรามีงานนะ เราจะพ่อพ่อจะไปร้องเพลงน้องพีไปร้องกับพ่อไหม ร้องกับพ่อไหม
ไม่อร่อยหรอก
ไม่โอเค โอเคพ่อเสียใจพ่อร้องคนเดียวก็ได้
ไม่เป็นไรบ้างค่ะ
<laughs> อุ้ยใจดีจังเลย ตกลงช่วยพ่อร้องไหม จะร้องซ่าสันๆดีหรือว่าร้องเอ่อ Call Me Daddy ดี
Little bit.